ชัดเจนแล้ว ดีเจเป้โพสต์ภาพหลักฐาน คู่รักมาเท เชียร์ ฑิฆัมพร และไฮโซบิ๊กแอบย่องเงียบไปดูหนังด้วยกัน สยบข่าวลือรักล่ม หลังจากที่เพจดังเจ๊มอย108เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ได้ออกมาหน่อยคำใบ้ร้อนๆให้เหล่าชาวเน็ต ชาวโซเชียล ได้ตามสืบว่ามีคู่รักมาเทข่าว unfollow กันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยจะมีคู่เลิกเงียบกันอีกเหรอ ซึ่งก็มีบรรดาลูกเพจและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์คาดเดาไปต่างๆ นานา ว่าเป็นคู่รักคู่ไหนที่เข้าข่ายกับคำใบ้ดังกล่าว ต่อมาทางเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ได้ออกเผยว่าเราไปตามสืบมาว่าคู่ที่ unfollow กันเป็นใคร อยู่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเชียร์ ฑิฆัมพร ก็เข้าข่ายคำว่าเท่พอไปส่องก็พบว่าเชียร์ unfollow ฝ่ายชายไปแล้ว ส่วนบิ๊กยัง follow ฝ่ายหญิง มีคนสอไม้หันอากาศ นอเกตว่าคู่นี้ไม่มุ้งมิ้งกันมานาน รูปคู่ที่ลงล่าสุดคือเดือนมีนาคม ซึ่งเขาไปออกรายการด้วยกัน พูดถึงเรื่องความรักว่าคบกันมา 4 ปี วาง plan จะแต่งในปี 2 ปีนี้ ถามว่าเลิกไหม เรายังไม่ฟันธง แต่ที่ unfollow คือคู่นี้แหละ รอดูว่าที่ unfollow นั้นเพราะอะไร เชียร์ขีดกลางไฮโซบิ๊กแอบย่องเงียบดูหนังด้วยกัน เมื่อถูกจับตามองมากเข้า คนวงในก็ออกมาเผยว่าเชียร์ขีดกลางไฮโซบิ๊กยังรักกันดี ไม่ได้เลิกกันตามที่เป็นข่าว ส่วนเรื่องกด unfollow นั้น แท้จริงแล้วทางฝ่ายหญิงนั้น ไม่ได้กดติดตามอีนดตามแกรมของไฮโซบิ๊กมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เท่านั้นยังไม่พอทางด้านดีเจเป้วิศวะก็ยังเป็นหลักฐานที่ช่วยสยบข่าวลือให้อีกเสียง ด้วยการโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเชียร์ขีดกลางไฮโซบิ๊กผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว อีกทั้งยังมีดีเจพุทธ พุทธิชัย จุ๋ย วรัทยา พิริน ไฟมัน ได้ถ่ายภาพร่วมกัน พร้อมระบุชามอ อุ้ยอุ้ยเจอคู่รักมาเท มาดูหนังเรื่องเดียวกันเลยครับ Mission Impossible ขีดกลาง Dead Reckoning Part 1 ท่ามกลางแฟนคลับที่กดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์สนั่นไอจีอาทิสยบทุกข่าวลือในโพสต์นี้เลยค่ะ ขอบคุณพี่เป้ตัวแทนหมู่บ้าน เหมือนเป็นยืนยัน หลับเหมือนพี่เป้หรือเปล่า เฮยอโล่งอกไปที ได้พี่เป้ มาโปรด รักตู่เป้ สวนกระแส ข่าวสุดๆ ดอตอ.